ดูตลาดนัดตอนเช้าประชานิเวศน์หนึ่งครับ มีหมดทุกอย่าง
โคกโคกไปคะโคก
นี่เขาขายผ้าเก่า
ก็เอาไป
สองอันแปดสิบแปดสิบอันนั้นให้เจ็ดสิบเป็นร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบ ร้อยเอาสี่สิบบาทพอเป็นร้อยเก้าสิบ ค่ะไหนอ่ะจะใส่ใหญ่ได้
หมวกนะหมวกนะ
ฝั่งนี้ก็จะขายเสื้อผ้า
ก็ดูเอาอ่ะ ดูเอาแล้วกัน
ขอบคุณครับ
ได้ยินเหมือนกันเหรอแวบ
คุยต่อได้ค่ะ
ต้องมีตั๋วเหรอต้องมีตั๋ว
ๆไป
ทำบ้านยืนงงทำไมวะห้าสิบบาท พี่ไอ้กระเด็นเป็นผ้าห่ม
เสื้อผ้ามันจะสวยๆทั้งนั้นเลย นี่ก็ใกล้ปีใหม่แล้วคนก็เริ่มมา ซื้อ มีหมดทุกอย่างครับที่นี่ มีทั้งตลาดเช้าและตลาดเย็นนะครับ
อันไหนครับ อันนี้เย็นครับเย็น
ไวจังเลย
อันนี้ตัวใหญ่
เก้าเดือนกว่าแล้วพี่
คือไซส์ใหญ่
เสื้อผ้าก็จะมีเริ่มราคาตั้งแต่ สี่สิบ บาท ไปยันร้อย สองร้อย สามร้อยมีครับ
ครับคนขายเสื้อขาว ไม่ใช่ไม่ใช่ อ่าคนขายหายไปไหนอ่ะ
คุณขายดิ
ต้องรับตังค์ไง
ตามราคาเลย
เสื้อกันหนาวก็จะ หกสิบมานะ ไม่แพงนะครับ
พยาวเมื่อไหร่จะถึงไม่ตีไม่ถึงสักที
มานั่งรถทัวร์เหมือนกันแหละ นอกจากขับรถไปเอง เออตอนนี้ต้องไปลองแล้ว ใส่กับขาสั้นก็สวย ถ้าคุณตุ๊กจะใส่ขาบาน
ฝั่งนี้ก็จะเป็น ของเครื่องใช้
ตามคิว
ก๊อกนงก๊อกน้ำ วันนี้พาดูหลายร้านเลย
ขอโทษพี่ผมไม่ เห็นแต่ยาวเท่าไหร่คะแล้วกันแดดคะ
ร้อยห้าสิบ
ที่นี่มีถึงหกร้อยค่ะ กำลังทำหกร้อยยี่สิบห้ากับเจ็ดร้อยห้านะคะ ห้ามประดับ